สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับสวัสดีครับอิคคิวซัง
สวัสดีครับ
วันนี้อิคคิวซังจะพาท่านผู้ชมไปชิมของอร่อย เมนูข้าวซอยที่สูงที่สุดของประเทศไทยนั่นก็คือข้าวซอยร้าน ชื่อร้านอะไรนะ ร้านอาลี <laughs> ข้าวซอยน้ำใสนั่นเองท่านผู้ชมซึ่งเป็นข้าวซอยสูตรยูนานแท้ๆที่มีขายอยู่บนดอยอ่างขางณหมู่บ้านหลวงนั่นเองนะครับ ไปไม่เป็นการเสียเวลารู้สึกว่ามีคนหิวข้าว มากๆแล้ว พาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศ
ข้าวเช้าก็ไม่ได้กินละ
ข้าวเช้าก็ไม่ได้กิน ข้าวกลางวันก็ยังไม่ได้กินพ่อเอาแต่ทำงานหนักอย่างเดียวไม่กินข้าวเลยเนาะไป มีคนหิวข้าวแล้วเดี๋ยวโลกจะเป็นสีอื่นนอกจากสีฟ้าแบบนี้แล้วนี่ฟ้าใสมากท่านผู้ชมไปหิวละพาท่านผู้ชมไปกินข้าวซอยน้ำใส สูตร ยูนาน ข้าวซอยที่สูงที่สุดของประเทศไทยกันไปกันครับ
ไปครับ
อ่าวันนี้เราเดินทางมาจากเส้น จุดกลางเต็นท์สุยถังเนาะเราก็เลยจะเข้าทางด้านหลังนะฮะถ้าเราเลี้ยวขวาเมื่อกี้เราจะขึ้นไปที่ที่ไหนกันซัง
อยู่จานเป็นว่าสุด
ใช่จุดกลางเต็นท์ม่อนสนพูดดังๆเลยท่านผู้ชมจะได้ยิน กีซังช่วงนี้เสียงเบานะท่านผู้ชม ถ้าขึ้นไปข้างบนก็จะไปทางสุดจุดชมวิว ม่อนสนนะครับ เป็นลานกลางเต็นท์ ปุยเมฆนะสามารถขึ้นไปทางโน้นได้เลยแต่ถ้า อาจจะเข้าบ้านหลวงเนี่ยก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงมาฝั่งนี้ได้เลยนะครับ นี่บรรยากาศเส้นทาง ขับมาสักพักหนึ่งเราก็จะเจอด่านตรวจนะฮะ บรรยากาศเส้นทางก็จะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเดี๋ยวจะมี แบบเป็นหลุมเป็นบ่อพอสมควรนะเส้นนี้ อือ เนี่ย เส้นทางการเดินทาง ผ่านจุดตรวจขาเข้าก็จะไม่ค่อยตรวจนะครับ แต่ขาออกนะฮะก็จะมีการ ตรวจนิดหน่อยนะ อืมบรรยากาศถนนเส้นหลังก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชม เนี่ย หลุมเยอะ เยอะถึงเยอะมาก เอาแพนกล้องไปทาง หมู่บ้านนี่คือซัง โน่นหมู่บ้านจะอยู่ฝั่งด้านนู้น เห็นว่านั่นติดเสา เอรถละ หลุมมันเยอะท่านผู้ชม
เยอะ
ใช่ หลุมมันเยอะมากนี่ บรรยากาศโน่นด้านหน้าโน่นก็จะเป็น นี่ เด็กๆแถวนี้ก็ กิจกรรม กันประมาณนี้แหละเนาะคิดซังเนาะ
ครับ
มันแปลกนะโน่นฝั่งด้านนู้น ตรงบ้านเราอะเมฆเต็มเลย โอ้โหตรงนี้ดินสไลด์ลงมา <laughs> เหลือครึ่งหนึ่ง
ทำไมดิสไลด์เยอะจังอะ
เยอะเพราะว่าฝนตกหนัก ฝนตกเยอะมาก อ่ะไปที่ร้านข้าวซอยกันเลยดีกว่าครับ
ไปครับ
อ่าท่านผู้ชมถึงแล้วครับนี่สังเกตป้ายนะฮะ ร้านข้าวซอยอาลี เนี่ยป้ายนี้เลยอ่ะ เมื่อก่อนร้านจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับที่สังกะสีสีขาวๆแดงๆนั่นนะตอนนี้ย้ายมาอยู่ฝั่งด้านนี้แทนนะครับ มาตามหาได้นะท่านผู้ชม เราจะตกล่องไหมเนี่ย อ่ะอันนี้จอดรถก่อนแล้วกันนะครับ สังเกตนะ Angkhang บ้านหลวงซอยสามนะป้าย ร้านอาลีนะครับนี่ตอนนี้ ย้ายมาอยู่ด้านนี้แล้วนะท่านผู้ชม นู่นพี่เจ้าของก็ลูกค้าผมเองแหละ
อ๋อ
นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ข้าวซอยค่ะ เอาซาลาเปาไหมคะ
ค่ะ
เอาไหมคะ เอาเอาซาลาเปาสองลูกครับ ฮะเรามาดู ขั้นตอนการทำดีกว่านี่ อันนี้ทำไมเหลืองๆครับ
ค่ะอันนี้มันตัวอย่างค่ะ
อ๋อ <laughs> นี่ท่านผู้ชม
ของปลอม
ของปลอม กะว่าจะทำให้กินนะเนี่ยเนี่ย <laughs> นี่ร้านข้าวซอยที่สูงที่สุดของประเทศไทย นี่เดี๋ยวเรารอดูการทำ
มีไส้มะพร้าวไส้ถั่วเอาอะไรดีคะมาโถ
ไส้ถั่วเนาะเอาไส้ถั่วครับ อ่ะคิวซังไปหาที่นั่งเลย นี่ท่านผู้ชม มี เอฟ ซี จากหลายที่มาชิมเยอะแล้วเนี่ย นี่จุดกลางเต็นท์โซนภาคใต้ก็มา แคมปิ้งสโตนก็มาโอ้ ครัวข้างแคมป์ก็มานี่ มาแล้วต้องได้ชิมครับข้าวซอย วันนี้เลยจัดข้าวซอยแบบ เมนู ของคนในพื้นถิ่นครับเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นที่แบบ ทำเองสดๆทุกเช้าเลยนะเนี่ย นี่
เป็นแป้ง
ทำจากแป้งไข่เนาะแป้งผสมไข่
ค่ะแป้งสาลีผสมไข่
แป้งสาลีผสมไข่นะฮะแล้วก็จะได้ เส้นที่มันนุ่ม ละมุนมากท่านผู้ชมใครที่เคยกินเส้นที่ขายตามร้านข้าวซอยนะ ที่อยู่ในเมืองเชียงใหม่นะมันคนละรสชาติกับเส้นที่นี่นะ ลองมาชิมดูครับรับรองว่า ท่านจะรู้ว่าเส้นสดมันอร่อยกว่าเส้นไม่สดยังไงเนาะ <laughs> ต้องมาลองชิม ต้องมาอ่างขาง ฝางก็จะมีหลายที่แล้วที่ทำเส้นสดเนาะ
ค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นน้ำกะทิน้ำข้นค่ะ
ฝาง ใช่ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำ
แต่ที่นี่จะเป็นน้ำ เส้นสด
เส้นสดน้ำใสนะ
น้ำใส
นี่
สูตรดั้งเดิม
ที่สำคัญก็จะมีอันนี้ด้วยท่านผู้ชม ผักเคียง ที่ต้องกินคู่กับข้าวซอยนี่ข้างล่างก็จะเป็นผักดองเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่นี่จะเป็นผักสดนะ
ที่นี่จะเป็นผักสดเหมือนกิมจิอะค่ะ
เหมือนกิมจิเลยนี่ นี่นี่หน้าตาของ ผักสดของเราเนี่ยฮะรสชาติก็จะออกเป็นกระหล่ำกระหล่ำเนาะอิคิวซังอิคิวซังชอบกินไหม ไหม กินเป็นไหมเนี่ย นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้อิคิวซังไม่ค่อยชอบของดองเท่าไหร่นะท่านผู้ชมอันนี้ไม่ใช่ของดองนะทำสดใหม่ทุกวันคล้ายๆที่เขากินกับ
อือฮึ
คล้ายๆอาจารย์เนาะคล้ายๆอาจารย์
ใช่ค่ะคล้ายๆจะยำสดๆค่ะ
ยำสดๆเหมือนอาจารย์เลยนะนี่ นี่พ่อครัวตัวจริงมาแล้วครับ ตัวสำรองจะออกละ <laughs> นี่ฮะอันนี้คือต้นตำรับอยู่นี่นะท่านผู้ชมเมื่อก่อนร้านจะอยู่ฝั่งทางด้านนู้นนะครับย้ายมาอยู่ฝั่งนี้นะ ดูสังเกตป้ายนะครับป้ายข้าวซอยร้านอารีที่อยู่ติดถนนเลยจะอยู่ตรง ซอยสาม บ้านหลวง อ่างขางซอยสามนั่นเองนะท่านผู้ชม หาไม่ยากไม่ยากตรงกันข้ามกับมัสยิดสีเขียวๆนู่นนะมัสยิดอยู่ฝั่งนู้นร้านข้าวซอยจะอยู่ฝั่งนี้นะ ใส่ชุดเดียวพอครับ
ชุดเดียวนะคะ
ใช่ครับชุดเดียวพอครับ อืมของเรากิน
อันนี้ครับไก่ แล้วทำอะไร
โอ้ สูตรไก่
นี่นี่เป็นตามมาสอะไรกัน
อ่าได้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับนี่
เดี๋ยวไปนะครับ
แล้วก็จะโรย มี อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
เขาเรียกว่าชอบเอ่อเครื่องเทศจีนมีหม่าล่าชอบโก้พวกนี้ครับ
อืมกระเทียมเจียว
ใช่
แล้วก็ถั่วลิสง
ถั่วลิสง
นี่แล้วก็ขาดไม่ได้คือนี้เพิ่มความหอม
ใช่ครับ
มันก็คือต้นหอมผักชีนั่นเองฮะ แล้วก็โรยหน้าด้วยเส้น กรอบนั่นเองนะฮะนี่เดี๋ยวเราแป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวเราไปรอชิม เราไปรอชิมที่โต๊ะดีกว่าไปคิดนะ มาท่านผู้ชมลองท้องด้วยซาลาเปานะครับที่นี่มีทั้งไส้ถั่วไส้มะพร้าวแล้วก็หมั่นโถ ไส้ผักมีไหมครับไม่มีเนาะ
ช่วงนี้ไม่มีค่ะ
ไม่มีไส้ผักนะฮะแต่ถามไปอย่างนั้นแหละครับไม่เคยสั่งกินนะครับไส้ผักเนี่ย <laughs> อ่าเคียซังจะชิมให้ท่านผู้ชมได้ดูนะ นี่ อ่ะเบะแบะแบะแบะ แบะตรงกลางให้ท่านผู้ชมดูหน่อยว่าไส้เยิ้มๆอ่ามาแล้วมาแล้วท่านผู้ชมนี่ โอ้โห เต็มเต็ม ฮะวางละ นี่ ดูไส้ท่านผู้ชมไส้เยิ้มๆนี่คือไส้ก็ทำเองทุกอย่างทำเองหมดนะฮะ
อ่า ใช่ค่ะ
ชิมสิครับว่ารสชาติเป็นยังไง โอ้โหเต็มปากเต็มคำ
อะไร
อีกาโมขนาด ฮะ ดิฉันสั่งบอกพ่อชิมบ้าง ชิมชิม ไส้เนียนมากท่านผู้ชม เข้ากับบรรยากาศหนาวๆบนดอย เนาะ กินคู่กับซาลาเปาข้าวซอยเงี้ยโอ้โห อร่อย เข้ากันมากนี่หน้าตาของข้าวซอย เสร็จแล้วอืม มีโอกาสลองมาเที่ยวแนะนำห้ามพลาดนะที่สั่งเนาะ มาเดี๋ยวเรามาชิมกันครับ อ่าท่านผู้ชม มีคนหิวจริงๆท่านผู้ชม มันบ่ายโมงไงเป็นไงรสชาติบอกท่านผู้ชมที่รสชาติเป็นยังไงบ้าง
อร่อย
ดังๆไม่ได้ยิน
อร่อย
อร่อยขนาดไหน อร่อยมาก
อร่อยเท่ายี่สิบเลย
<laughs> อร่อยเท่ายี่สิบเลยท่านผู้ชม นี่ฮะหน้าตาข้าวซอยน้ำใสนะครับถ้าเราปรุงเครื่องเยอะมันก็จะออกสีเข้มๆหน่อยนี่แหละสุด อยู่นานอยู่นานแท้ๆเลยนะครับฮะสดแต่น้ำไหน จัดเส้นให้ดูหน่อยสิ นี่ท่านผู้ชม มาเที่ยวดอยอ่างขาง signature อีกหนึ่งอย่างสำหรับการมาท่องเที่ยวดอยอ่างขางก็คือ ร้านข้าวซอย อิสลามนะฮะข้าวซอย ร้านอารีนะฮะ ข้าวซอยน้ำใสที่สูงที่สุดของประเทศไทยอยู่ที่นี่นะครับตรงหมู่บ้านหลวงหาได้ไม่ยากอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับอ่ะกินเส้นให้ท่านผู้ชมดูหน่อยสิเส้นเป็นยังไง
กินไปแล้ว
กินไปแล้วขออีกทีสิ โอ้โห อิจฉาอิคิวซังอิคิวซังกินอะไรก็ได้นะท่านผู้ชมกินได้ทุกเมนูนะ นะ โยอันนี้ก็ปรุงเสร็จแล้วเดี๋ยวรอชิม วันนี้ทั้งร้านตอนนี้เหลือแต่เรา <laughs> นะขออนุญาตตั้งกล้อง กินหน่อยนะ มาท่านผู้ชมกินข้าวซอยคู่กับอีคิวซังอีคิวซังน้ำจะหมดถ้วยแล้วท่านผู้ชมนี่เส้นนุ่มๆหอมๆน้ำอร่อยดีอีคิวซังมาน้ำ
นะน้ำอร่อยดี
น้ำซุปมันละมุนดีใช่ไหม
พ่อไม่เอานี่เหรอ
อืม ไม่ได้กินนานอร่อยนะเนี่ย อืม
ผักเป็นผักดอง
ไม่ใช่ผักดองที่สั่งมันคือกะหล่ำปีสดนี่แหละท่านผู้ชมเนี่ยกะหล่ำปีสดๆเอามายำทำเหมือนน้ำอาจารย์ เผ็ดเปรี้ยว เค็มนิดๆเข้ากันดี บางคนชอบนะ ถึงขั้นแบบสั่ง ขอเพิ่มอย่างเงี้ย ขอได้มีเยอะ
มัน
อืม
อย่างเก่งเขาพาไปที่โรงพยาบาลไปให้เขาดูนี่พรุ่งนี้ไม่ต้องไป
เอาไก่ไหม
เอาไหม
เอาไหม ฮึ กินเลย
แม่ให้เขาดูว่ามันมัน
พอกินเยอะไม่ได้เดี๋ยวปวดข้อ
ฮะ
กินเยอะไม่ได้เดี๋ยวปวดข้อ
ปวดข้อคืออะไร
มันมียูริกสูง
ฮะ
มันมียูริกสูงกินคู่อย่างนี้อร่อย อืม อืม แลกกัน
เออมันเป็น ปื้นแบบหนาๆขึ้นมา
เอาไปเลย
พ่อเอาก้อนเล็กๆพ่อไม่อยากได้ก้อนใหญ่
มีกระดูกอ่ะ
หืม
มีกระดูกอ่ะ
ไม่มี นี่น้ำซุปน้ำซุป อืม
บอกแล้วน้ำซุปอร่อยกว่า
อืมน้ำซุปอร่อย ที่เห็นเป็นสีแดงๆเพราะว่า ใส่พริกขั่ว เลยทำให้ น้ำมันจากพริกขั่วเพิ่มสีของน้ำซุปให้กลายเป็นแดงขึ้น
แต่ถ้าวันนี้ไปดู
นัวเนาะ
นี่เป็นสีน้ำตาล
บีบน้ำมะนาวใส่
สีน้ำตาล
ใช่สีออก เทาๆเนาะของลูกอะสีน้ำน้ำซุปนั่นแหละท่านผู้ชม
เดี๋ยวพี่บอกว่าเดี๋ยววันหลังมันขึ้นมาอีก
น้ำหมดแล้ว
ไม่มีน้ำเดี๋ยวติดคอนะ
ไม่หมดเอานั้นแล้ว
อืม มาเที่ยวดอยอ่างขางห้ามพลาด กับเมนูข้าวซอย อีกหนึ่ง เมนูที่
พรุ่งนี้ก็หลับแล้ว
อยากแนะนำนะจริงๆการมาเที่ยว เราไม่ต้องหวังมากท่านผู้ชม เนาะ ถ้าเราหวังสูงหวังเยอะ แล้วเรามาเจอกับ สภาพที่ไม่เหมือนอย่างภาพที่เราหวังไว้อะ มันก็จะเกิดอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
เนี่ยเดี๋ยวให้ดูแบบ
เกิดเสียความรู้สึกได้นะท่านผู้ชม
อะไรวะ
เวลาที่เราจะไปเที่ยวที่ไหนไงเราต้องเผื่อใจไว้ด้วย
ไม่มีอะไร
แล้วเวลาเที่ยวนะท่านผู้ชม ถ้าเราได้ออก มาเที่ยวในชุมชนแบบนี้ มาดูวิถีชีวิตชาวบ้านเขาอยู่กันยังไง กินอาหารพื้นบ้าน เป็นการเข้าถึงพื้นที่ได้ดีอีกวิธีหนึ่งในการท่องเที่ยว
แล้วทีนี้แค่นี้พอมันไม่มี
หิวใจดีนะท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
สรุปใครหิวกว่ากันไม่รู้นะ ตอนนี้พ่อจะหมดถ้วยแล้ว
ไม่รู้
<laughs> พ่อ
พ่อกินเร็วนะ
อ๋อ พ่อกินเร็วใช่ไหมลูกต้องกินค่อยๆ ค่อยๆกินแล้วก็ค่อยๆเคี้ยว ถ้าเคี้ยวเร็วมันจะติดอะไร
ติดคอ
ใช่
เหมือนปลามันมีมีก้างอะ
ใช่
แม่เคยแม่เคยติดแล้วใช่ไหม
ก้างก้างให้ติดคอแม่ใช่ไหม
แม่ถึงติดคอแม่เลย
อืมอะไร
อร่อยดี
เดี๋ยวถ้ามีเวลา ให้พาท่านผู้ชมไปกินบะหมี่เกี๊ยวต้าหยง ที่อารุณไทยกันอีกทีเนาะ
พาครอบครัวเราไปแล้ว
อืมไปกันหมดหมดเลย
ลูกจ๋าล่ะ
แม่จ๋าก็ไป
ไปหมดเลย
ใช่ ไปกินข้าวนอกบ้าน <laughs> ไกลหน่อยแต่ก็ แต่ก็ได้บรรยากาศเนาะ
เออไว้พรุ่งนี้ให้หมอดูอีกทีแล้วก็กลับมาบ้าน
สนามรถไฟเยอะมาก
อืมเงินคนเยอะเยอะจริง
แต่นี่เยอะนิดนึงไง
ๆอืมที่นี่น้อยกว่า
น้อยกว่า
เอาน้ำอีกไหม อืมตักซดเลย
เผ็ดไหมพ่อ
ไม่เผ็ด เปรี้ยว
เปรี้ยว
นี่กินเสร็จนี่ขับรถไปพี่ไปหาแบบพี่ในซิถึงบ้านเราเยอะขึ้นลงมา
เปรี้ยว
เพราะว่าบีบมะนาวใส่ไงเมื่อกี้ เพิ่มมะนาวเข้าไปท่านผู้ชม ทำให้รสชาติอาหารดีขึ้นหอมเนาะ
ตอนนี้เหรอแต่ก็กินเสร็จแล้วก็ไปไง แล้วเดี๋ยวซื้อถึงก็แล้วนี่ไปอยู่มั้งที่ที่ไปที่ไปนะนี่ไปอยู่มั้ง
บ่ายโมงครึ่งแล้วนะ
อ๋อ
โรงเรียนก็เดินเดินมา
เสร็จแล้วแม่
ตอนนี้ตอนนี้
หมดถ้วยท่านผู้ชม
พ่อตอนนี้กี่โมงแล้ว
บ่ายโมงครึ่งแล้ว
ฮะ
บ่ายโมงครึ่งแล้ว
ไปไปหาหมอ
แปดโมงครึ่ง
ใช่บ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมงครึ่งแล้วเหรอ
ครับ เลยทำให้ช่างหิวข้าวท่านผู้ชม นี่นี่นี่ โอ้ใครกินไปซีกนึงเนี่ย นี่ มีคนแอบกินซาลาเปา แหว่งไปอย่างนี้เลยท่านผู้ชม <laughs> อันนี้เหลือให้พ่อใช่ไหม อ๋อ อือหือได้แบบจุกๆเลยท่านผู้ชมอร่อยมาก มาเที่ยวดอยอ่างขางแล้วไม่ควรพลาด อืม ปิดท้ายด้วยซาลาเปา
อยากกินสูตรนะขนมจีน ของแม่ใจค่ะ น้องนู้นอ่ะ
อ๋อ ช่วงนี้แม่จ๋าป่วยป่วยเหมือนพ่อนี่แหละ
เป็นอะไรอะพ่อ
ไม่รู้สิ เลยทำให้ไม่อยากให้แม่จ๋าทำงานจ้ะ ไว้ <coughs> ไว้นั้นค่อย ค่อยพา ท่านผู้ชมไปทำกินใหม่เนาะ ขนมจีนสูตรน้ำ เอาน้ำหมูก็ได้รอบนี้ไม่ต้องเอาน้ำปลาก็ได้เนาะ อร่อย น้ำอะไรก็อร่อยท่านผู้ชม อืม สุดยอด กับเมนูข้าวซอยของเราวันนี้ มา ขออนุญาตอันนี้คือสั่งเคลียร์ก่อนแล้วกันนะครับ เนาะ กินไปคุยไปอีโกซังกินไม่หมดสักทีละ ก็เพลินดีนะท่านผู้ชม
เพลินดีมาก
เพลินดีมาก บวกกับหิวข้าวมากใช่ไหม โอ้โหไก่เยอะจังเลยอ่ะในถ้วยเธอ กินคนเดียวหมดถ้วยท่านผู้ชม เห็นไหม ปกติแล้วจะไม่ค่อยเห็นเด็กที่กินแบบหมดถ้วยแบบนี้นะ แต่อิคิวซังจะกินของไม่ค่อยเหลือเท่าไหร่นะท่านผู้ชมเวลากินก็จะกินแบบ หมดถ้วยหมดถ้วยตลอดเลยนะครับ เพราะว่า มันอยู่ที่การที่เรา สอนเขาไปในตัวด้วยครับว่า ไม่ควรกินอาหารเหลือเนาะ ใช้ชีวิตให้ง่ายๆอยู่ง่ายๆ ไปไหนจะได้ไม่ลำบากครับ ถ้าเลือกกิน เขาก็จะ ไม่สามารถที่จะกินอาหารแปลกๆหรือว่าไปอยู่ในที่อื่นที่แบบ ไม่มีอาหารที่ตัวเองกินได้เงี้ยมันจะลำบากเขา ต้องฝึกให้เขาอยู่กับ ตัวเองอยู่กับธรรมชาติอยู่กับ คนรอบๆข้างให้ได้นะ
อยากกินเชอรี่ป่าป่ามา
เฮ้ย
เราไปที่เราไปเก็บเมื่อก่อนนู่นล่ะ
อ๋อยังไม่ถึงหน้ามันต้องเมษานู่น มันมีมะเดื่อป่าด้วยนะท่านผู้ชมลูกใหญ่เท่าเท่าอันลูกส้มเนี่ย เดี๋ยวไม่เคยพาท่านผู้ชมไปนะ
ไม่เหลือ
เดี๋ยวจะหาท่านผู้ชมพ่อ ไม่แน่ใจว่ามันยังมีอยู่หรือเปล่านะ
ไม่เหลือหรอ
ใช่ เวลาไปแล้วมันเจอลูกที่ยังไม่สุกก็เลยไม่สามารถที่จะพา พาไปกินได้ไง นะเรียบร้อย วันนี้ก็เก็บบรรยากาศนะ พามาชิมข้าวซอยน้ำใส ข้าวซอยที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ หาทานได้ที่นี่ที่เดียวนั่นก็คือที่ไหนครับพี่เคียวซัง
ร้าน
ข้าวซอย
ข้าวซอยอารี
ร้านข้าวซอย ข้าวซอยอารีตั้งอยู่ที่
อารี บ้านหลวง
หมู่บ้านหลวงนะครับหมู่ห้าตำบลแม่งอนนั่นเองนะครับ สามารถที่จะมา หา ลองชิมลองทานได้นะครับ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่ร้านดังไหม
ใช่เมื่อก่อนร้านจะอยู่ด้านนอกนู่นนะครับจะอยู่ตรงเอ่อ อะไรนะอยู่ตรง ข้างๆมัสยิดแต่ตอนนี้ย้ายมาอยู่ตรงด้านนี้จะอยู่ตรงข้ามกับมัสยิดนี่เลยเนาะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชมอ่ะคลิปเราจะยาวละพากินคลิปยาวเลยไว้โอกาสหน้าจะพาท่านผู้ชมไปกินของอร่อยที่ร้านไหนอีกก็ รอติดตามรับชมได้เร็วๆนี้เนาะสำหรับวันนี้อย่าลืมอะไรนะครับอิคคิวซัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่งเลยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้อิคคิวซังและพ่ออิคคิวซังในการออกมาเก็บบรรยากาศแบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ไปสูงครับ
ใหม่สูงค่ะ